บ้านท่าเหีย นี่เป็นแม่น้ำชีนะครับน้ำมันวะ
เห็นผ่านๆไปอยู่
ที่มัน
อันรถใหญ่ก็ได้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์บ่กล้าไปดอกย่าน
มอไซค์บ่กล้าดอกหานตัด
ปี54น่ะมันบ่ขาดแม่นบ่มันก็มาปกติ อันนี้มันขาดไปพุ่นซื่อๆเด้
เออมัน
โกสุมซื่อๆเด้
ขาด
มา
ก็สมัน
วัตโคสม
ซอยเฮา
มาคักแล้ว
มันเลยปานไว้
แม่น
เตี้ยเต็มอ่างนั่นแม่นบ่ล่ะ เต็มอ่างนั้นแล้วมันจังสิ
ปี 54มันบ่ขาดเด้โกสุมนั่น นี่มันขาดเด้มันเหลือซ้ำนี่น้ำ เจ้าได้ปลาว่าซั่นมันนอกน้ำ แต่ตัวใหญ่ๆปลาขาวนี่
ความจริงก็ตั้งใจจะเข้าไปด้านในแหละครับเป็นหมู่บ้านท่าตูมนะครับ มีรถชาวบ้านวิ่งเข้าออกอยู่ แต่ว่าเราไม่คุ้นเส้นทางนะครับเส้นทางเป็นอย่างไรนะครับมันบอกว่าน้ำไหลแรงนะครับน้ำไหลแรงมาก รถจักรยานยนต์นี่ไม่สมควรที่จะวิ่งผ่านนะครับเพราะว่าน้ำมันพัดได้เลยนะครับ ก็เสียดายนะครับที่ไม่ได้เก็บภาพสถานการณ์ด้านในมาให้ได้ชมกันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบมาให้ได้ชมกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้เพราะว่า เราไม่คุ้นเส้นทางที่จะเข้าไปในหมู่บ้านท่าตูมนะครับ มีป้ายเตือนแล้วก็ ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ นี้ชาวบ้านกำลังหาปลากันอยู่นะครับ พายเรือ อันนี้อยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับวันนี้ดึงภาพซูมภาพเข้ามา นี่เหตุการณ์บันทึกวันที่15นะครับ15 ตุลา 2564
ไปสอนปูลงสอนปูให้ข่อยแน่น่าจับตัวโหนด
มาเอาไปขายเถอะแม่บักตัว ข่อยบ่โฆษณาเลยบ่ได้ขายเนาะเอามาตั้งทางที่เสาเวยทางน้ำปลาผิวเว้ย แม่มาทางนี่มันโฮมหรอ
ไอ้เราก็ได้ปลา
ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
น้องก็จ้า
ขายโลจักบาท
160 บาทจ้าบ่ขายแพงดอกขายเองขาย
โลร้อยโล
อันนี้หาขึ้นมาใหม่ๆค่ะ
เองค่ะ
ถ้าเปลี่ยนมืออยู่ตลาดแพงกว่านี้เลยค่ะ
หันต่อมือน่ะมันสิโลละ200 แล้วค่ะ
เอาอยู่พุ่น อยู่บ้านเมื่อวานมีเจ้าขาย200พุ่นแค่ก็หมดอยู่ละว่ามัน
บ้านน้องไว้
ฮะ
บ้านตูมอันนี้บ้านม่วงกุ้ยโป้มันขายเถือกจ้า
มันตุ่ม
อันนี้เพิ่นแห้งขึ้นมาของหันเลยค่ะ
เนี่ยมันตกเอาเป็นเนี่ย
เพิ่นเอาไปนั่นจ้าเพิ่นนั่น
ไปแท่งไหมค่ะเพิ่นเอาสมวกแท่ง
อ๋อจะมอง
เอากระหมวกแห้งเอาจ้า โอ้เด้อค่ะโอ้
คนเนี่ยคนออกไปสองคนไม่ยิ่งกับไปแท้ ไปว่างหัน
นี่ล่ะเจ้าของปลาเพิ่นเอามาถิ่มไว้บางหัน
แต่แย่งผุดลำผุดข้าในขึ้นมาบ่คูคน
โอ้เป็นไปตึกใจยัง
ผุดบ่คือคน บ่ฮอดดอก
โลเท่าไหร่
บ่ฮอดดอก
โอ้ ปลาข้าวใหญ่เด้อค่ะ
เอาปลาข้าวไปลาบจ้า
160ค่ะ160
บ่ฮอดโล
มันสิ2 โล
โลครึ่ง
โลสี่
โลกว่า
เท่าไหร่
โลเกือบโลครึ่ง
โลสี่
โอเค
ร้อยเท่าไหร่ก็ว่าหัน 160
โล 160ค่ะ
ขีดละ16 บาท
มีใจมาคิดเงินกันอ่ะ เครื่องขี้เลขมาคิดเงินเจ้าบาทเนี่ยไปใส่เราเนี่ย โลกี่เกียรร้อยโล 160
โลสี่ขีด ขีดละ16
ตอนนี้ก็ขายโลปลาของหาได้ดอก
16 คูณ 14
224 220 ค่ะ 20ค่ะ
เอา 220 เลือดเรียบเลย
เจ้าของบ่ขาย
รถในตัวเลยค่ะ
ผู้นางอยู่นี่สิขายให้
บ่แม่นปลากับของอีกต่างหากปลาพี่น้อง
220 200ถ้วนซะนะ
ขาย
บ่ได้ค่ะเพราะว่าถือสุดแล้วค่ะ
บ่ได้ค่ะลูกทุน ลูกทุนค่ะกาแฟได้ค่ะ
ขายกาแฟสิ
แม่ค่ะ
ถ้าปลาเนี่ยถือว่าขายถือค่ะก็ได้ค่ะเนี่ย
ตัวหนึ่งถันตัวหนึ่ง
จ้า หวยกาแฟสองกระป๋องรถ20 บาทนี่เอาจังไหนค่ะ
กาแฟ30 บาทพอเด้อค่ะ
10 บาทขาย30เนี่ยป้า
สอง
ว่าสิซื้อว่าสิซื้อกาแฟนะ
สอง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  30
โอ้ยเอาใส่ตัวหา10 บาท เอาพี่นั่งไปเอาลูกชิ้นมาไว้ค่ะข่อยนะ
จ้า
โอ้มันคือตาดีแต่เนาะ
ลาบ
ไปส่งเขาอีพอได้ใจ
แท่งตาได้เนาะ
พ่อข่อยนี้ต้อง
อันหันบ่แพง
มันขึ้นมาเตะมัน
มันคุณเจียวกันอยู่หาดโน่นคุณแม่จ้าอันนั้นบ่ได้เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นว่ามันเกี่ยวกันมันอันนั้นแม่ มันบ่แม่นปลาเป็นโรคเป็นหยังดอกฉมวก
เพื่อนเอาตัวหมวกแพงเอามันจังได้
ซัก ค่ะบ่อันนั้นก็บ่ได้กินปลาสดๆจังซี่เด้ค่ะ
เนี่ยดู
ลาบ
ไม่ใช่ใจเจ้าเอาผยางใจผยางผู้นี้ไปซักแน่มูนั่นมาแล้วเลยเราไม่ได้เที่ย
40 บาท
ปลาหน่อย
ลาบไปกินเบิดพอดีกินเบิดพอดี
โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดซอยตุข่อยแน่ ตุข่อยกับเมียคือกันลาไป
จ้า
เอาไปซัก
ซักขึ้นมานี่สิ
เออเนี่ยมูนี่เอาขึ้นมาอันเดี๋ยวมาเที่ยเรียกซอยกัน
นี่ขายซุมื้อบ่นี่
บ่ค่ะ
บ่ได้จ้าว่าจะมีนี่เด้
ฮะ
ยิบปีมานี่สารวัตเมีนี่ละค่ะนี่
นี่ตัวนึงขายน้ำเนี่ยตัวน้อยๆนี่
น้ำท่วมยังได้กินได้อยู่
นั่นมาตัวใหม่ๆนั่น
เออเอาไว้นี่ละจำซอยกัน
ปลาเคยจนเฝ้า
เอาอีกป่ะจ้า
เขาก็มาเตะโอ้บ่ตัวเดียวพอแล้ว
จ้าหัวก็มาเลย เอาไว้นี่ละจังน้อยก็มีคนถือใจ
โอ้ยลูกชิ้นไม่แถบกระดาษด้วย
อีพอว่าท่านกินเขาวปลาข้าวจ้างามงามหน่อย
เพิ่นเสียบฉมวกโล 160
พี่ตักมาไว้แต่น้ำ 160นึงจ้าขายถึก
เดี๋ยวไปเอากุญแจรถข้างหน้าก่อน
ไปแล้ววุฒิโล160 บาท
โลละ160
แม่นโลอันนี้โล4 ขีด
โอ้ได้เราต้นไหม
นี่ตัวงามๆตัวใหญ่อยู่ อุดหนุนปลาชาวบ้านนะครับหาปลาใช้ฉมวกแทงนะครับ กิโลละ160 บาท อันนี้โล4 ขีดครับ120 บาทนะครับโล4 ขีด อุดหนุนชาวบ้านนะครับที่หาปลา ทั้งเรือทั้งยกยอนะครับหาปลากัน อันนี้ใช้ฉมวกนะครับแทงปลา ตั้งใจจะข้ามไปฝั่งท่าตูม ตั้งใจจะข้ามไปฝั่งท่าตูมนะครับพอดี ไม่คุ้นเส้นทางเลย ไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็มีรถชาวบ้านเขาวิ่งเข้าออกอยู่นะครับ แต่ไม่คุ้นเส้นทางเลยไม่ได้เข้าไป เก็บภาพปากทาง เข้านะครับ ให้ได้ชมกัน ถึงว่าเขาเรียกว่าเมืองน้ำดำเนาะน้ำมันออกสีดำๆ แต่ดูใกล้ๆมันก็ไม่ดำนะครับ แต่ดูลักษณะนี้เป็นเหมือนสีดำ เหตุที่เขาเรียกว่าเมืองน้ำดำ เมืองกาฬสินธุ์ ฟ้ามืดครึ้มเลยครับตอนนี้มืดตึ๊บเสือเลย มืดมาแล้วครับมืดมาแล้วครับพายุตัวใหม่นะครับ คอยติดตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ ตกหนักตกแน่นอนวันนี้ พายุเข้ามาแล้วครับ แสดงว่าฝั่งรถตกแล้วเนี่ยทางโกสมนะครับเปิดไฟมาแล้วนะครับรถเปิดไฟหน้ามาแล้วนะครับแสดงว่าทางรถฝนตกหนักแล้วนะครับ แต่ทางเมืองสารคามยังไม่ตกนะครับน่าจะอีกไม่นานคงจะตกนะครับ เพราะว่ามืดมากเลย